อาจารย์เอตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญาอ่าฮ่า กระผม อาจารย์ Daeng guitar เจ้าเก่า วันนี้คือวันศุกร์ที่ 15 เมษายน ปี 2565 ก็ใช้บรรยากาศที่บ้านเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้โอ้โหดู ไม่ธรรมดา นี่มายืนตรงกลางห้องหน่อยเท่ๆแม่ ไม่รู้สิมันใช่ อันนี้ก็ใช่นะอันนี้ก็ใช่นะ ดึงดึง ดึงดึง รองเท้าแดง มีถุงเท้าขาวดำดึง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  ดึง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  ไม่ธรรมดานะ ท่านผู้เจริญครับ วันนี้ก็คลิปนี้อาจารย์จะไม่ได้พูดธรรมะให้ฟังแต่ว่าอยากจะคุยอะไรผ่อนคลายเล่นๆสบายๆสักเรื่องหนึ่ง กล่าวคือ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ แต่งตัวใส่รองเท้าผ้าใบ อยู่ 2-3 คู่ออกไปถ่ายคลิปวิดีโอตามสถานที่ต่างๆอาจารย์แดงมีแฟนคลับเยอะมากส่วนใหญ่แล้วก็เป็นลูกรุ่นลูกรุ่นหลานวันนี้ลุงแดงก็เลย พามาเที่ยวที่บ้านลุงแดงที่คอนโดสูงๆในกรุงเทพนะครับผม เขาถามว่าลุงแดงมีรองเท้าผ้าใบกี่คู่ที่ใส่ดูมันสีสันสวยๆดี วันนี้ลุงก็จะแนะนำให้รู้จักกับรองเท้าผ้าใบที่ลุงแดง เพิ่งซื้อมาปกติแล้วลุงแดงเนี่ยจะไม่ใส่รองเท้าผ้าใบเพราะเราคนแก่อายุ 72 ปี ชอบใส่รองเท้าหนังมากกว่า นะก็เพิ่งมาเห่อรองเท้าผ้าใบได้ยังไม่ถึงปีเลยเพิ่งเห่อเพราะว่าอาจารย์แม่หรือนายแม่ท่านจัดให้เอา นะครับเพราะว่านายแม่ท่านดูแลผมด้วยความรักและเมตตาอย่างดีเจอที่ไหนซื้อได้หมดเลย ก่อนจะให้ดูรองเท้าลุงแดงต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่า ผม ไม่ใช่ศิลปิน ไม่ใช่ดารา นะ ผมไม่ได้เป็นศิลปินใดๆเลย ดาราก็ไม่ได้เป็นผมเป็นคนแก่ประชาชนธรรมดาธรรมดาสอนธรรมะ แล้วบังเอิญมันไปดังในโลกของ TikTok ดุกดิกดิกดอกอะไรอะ จนป่านนี้ ผ่านมาเป็นปีแล้วคนดูคลิปอาจารย์เนี่ย100 กว่าล้านประมาณ130 ล้านครั้งมันเยอะมากทั้งใน YouTube ในสตาร์ไกด์สตาร์แกรม TikTok ดุกดิกอะไรก็ไม่รู้ เรื่องเล่นไม่เป็นเพราะแก่แล้วมีแต่เลขาเปิดให้ดู นะโปรดเข้าใจนะ และหลายๆท่านที่อยากติดต่อเข้ามาเพื่อขอสัมภาษณ์ขอพูดคุยอะไรเนี่ยกราบด้วยความเคารพผมไม่ไปนะครับขอบพระคุณที่ท่านกรุณาติดต่อมาขอบพระคุณนะครับ ผมจะไม่ไปสนทนากับรายการไม่ไปออกรายการไม่ไปพูดคุยกับใครทั้งสิ้น ใครอยากเจอผมก็เจอตามแบบที่ลูกหลานเคยเห็นน่ะก็ใครเจอก็โชคดีไป แล้วใครก็ตามที่เคย ถ่ายรูปกับลุงแดงเอาไว้อย่าลบนะลูกหลานนะ ภาพนั้นมีคุณค่าเจอลุงแดงไม่ใช่ง่ายผมคือพระอรหันต์ ปฏิสัมภิทาญาณนะฮะ ผมไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแบบที่คุณเห็นนะเห็นไหมลุงแดงง่ายกับลูกหลานทุกคน หลายๆคนถ่ายรูปกับลุงแดงลุงแดงจะให้ทำอย่างนี้ก็มี อย่างนี้ก็ใช่ จ้าเอ๋ก็มี บางคนขอให้ถ่าย เป็นอะไร รูปภาพลุกดิกดิกดอกอะไรให้ทำเนี่ยลุงแดงก็ทำให้จัดให้บางคนขอคลิปธรรมะสั้นๆสัก 40-50 วิลุงแดงก็อวยพรให้ นะใครขอพรลุงแดงขอพรให้เพื่อได้งานทำเรียนเก่งหายป่วยสุขภาพดีความจำดีลุงแดงให้พรหมด เพราะลุงแดงมารื้อสัตว์ค้นสัตว์ ต้องการฉุดช่วยคนมีปัญญาเข้านิพพานในชาตินี้ ดังนั้นลุงแดงผมบอกเลยว่าผมคือเนื้อนาบุญของโลก ผมคือเนื้อนาบุญของทั้งสามโลกแต่คนอาจจะเข้าใจไม่ได้เพราะว่าผมไม่รู้สิ ใช่ จ้าเอเจอคนจำเกมรู้ไหมครับ เพราะว่าคนเห็นท่าอย่างนี้มันรับไม่ได้ แต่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 รู้รู้จุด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  พลิ้วไหวกว่าจะพลิ้วไหวได้เนี่ยนะฝึกลากเลือดเลยเพราะว่าแก่แล้ว72 ปีตอนนี้ก็มีคลิปรำวงขึ้นไป คงจะดูการระเบิดเถิดเทิงในดุกดิกติ๊กตอกติ๊กตอกก็คงเอาไปทำเล่นกันเพลินเอาไม่ว่าอะไรกัน ดูความรักเมตตา นะครับ ผมคือพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณนะครับลูกหลาน ลุงแดงไม่ใช่บุคคลธรรมดาแบบที่หนูเห็นนะหรือคุณเห็นกันนะฮะ ดังนั้นเมื่อมีโอกาสถ่ายรูปกับผมนะเก็บรูปเอาไว้มันจะเป็นมงคลอย่างยิ่งเพราะว่าไม่ได้เจอกันง่ายๆโอกาสจะเจอกับลุงแดงที่นี่เป็นไปไม่ได้หรือไปหาผมที่บ้านหลังใหญ่ก็เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด เพราะถ้าในชีวิตจริงแล้วถ้าเราไม่รู้จักกัน ถ้าผมไม่ใช่คนดังไม่มีทางเจอกัน เพราะลุงแดงไม่ชอบยุ่งกับคน ที่เจอผมว่าผมออกไปเดินตามห้างสรรพสินค้าไปกินข้าวไปซื้อของไปช้อปปิ้ง ชีวิตผมบอกแล้วว่า ผมสบายอยู่อย่างสบายกว่ามหาเศรษฐี คำนี้มัน ฟังดูคงเข้าใจ ผมมีความเป็นอยู่สุขสบายยิ่งกว่ามหาเศรษฐี แม้งั้นผมทำอย่างนี้ไม่ได้ เข้าใจนะฮะ วันนี้เอารองเท้ามาให้ดูเนี่ยไม่ใช่การอวดแสดงอวดโชว์หรือรีวิวแบบที่คนทั่วไปก็ทำกันผมไม่มีความรู้เรื่องนั้น ผมเพียงแต่ว่าเอารองเท้ามาให้ดู ดูแล้วก็แล้วกันไปใครจะมีความเห็นอย่างไร เรียนด้วยความเคารพผมห้ามท่านไม่ได้ก็พูดกันเต็มที่ใครอยากพูดก็พูดไปผมก็มีหน้าที่ใส่รองเท้าแล้วก็เอาไปเดินเล่นถ่ายคลิปวิดีโอนะครับเอาละครับเชิญกล้องมาส่องใกล้ๆนิดหนึ่ง ลุงแดงให้ดูก่อน ไอ้คู่ในนะเดี๋ยวจะให้ดูทีละคู่ เนี่ยไม่ต้องลายๆนะฮะ คู่นี้มันลายๆฮะต่อมาก็คู่นี้ นะคู่นี้ นะถัดมาคู่นี้ แล้วก็คู่สุดท้ายนี่ คู่นี้มันเป็นคู่เดียวกันนะครับแต่ก็ทำเป็นสองสีเลย ยี่ห้ออะไรผมไม่ทราบดูกันเองนะฮะ ที่ถัดมาคู่นี้ ไอ้สีขาวคู่เนี่ย มันออกสีเนื้อนะฮะมันเป็นรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันอาจารย์ซื้อสองคู่ซื้อคู่นี้เอาไว้ใส่สลับ สีเนื้อกับสีส้ม นี่คู่นี้กับคู่นี้ยี่ห้อเดียวกันนะซื้อทีเดียวสองคู่เลยนี่ยังไม่ได้ใส่เลยฮะ ถัดมาคู่นี้ นะคู่นี้เป็นสีน่ารักหวานแหววนะครับ แล้วก็มาคู่นี้ ให้ดูสามคู่นี้ก่อนนะ คู่ที่หนึ่งนะฮะ คู่ที่สอง สีนี้คู่ที่สามสีเหลืองนี่ฮะ รองเท้าคู่สีเหลืองสีฟ้าสีดำเนี่ยเป็นรองเท้าสั่งทำ จ้างเขาทำฝีมือดีมากบอกไม่ได้ว่าทำที่ไหนราคาเท่าไหร่ผมไม่อยากยุ่งกับเรื่องเหล่านี้เพราะเดี๋ยวคิดว่าผมไปหาเกี่ยวธุรกิจ ดูคู่นี้ เขาเขียนว่าไมเคิลแองเจโลค่ารองเท้านะฮะ แล้วก็มีรูปมืออย่างเงี้ย ฮะ เห็นนะฮะคู่นี้เขาเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูคู่นี้เขาบอกว่าเป็นภาพแบบของแวนโกะประมาณนั้นนะคู่นี้นะครับ พวกนี้ยังไม่ได้ใส่นะฮะเดี๋ยวรองเท้าอย่างนี้นะ ที่ให้ดูคู่นี้ คู่นี้เขาก็เขียน เป็น แวนโกะเหมือนกัน เป็นดอกทานตะวันนะครับ ไอจุดเด่นของรองเท้าพวกนี้ผมให้ดูสองคู่นะฮะกล้องมาดูกล้องจะดูตรงนี้นะครับเอาละ อยู่ตรงนี้นะครับ ผมสั่งให้เขาวาดคำว่า Daeng guitar เนี่ย DAENG GUITAR มีคำว่า Daeng guitar เห็นไหม มีคำว่า Daeng guitar อยู่ที่ ส้นรองเท้าตรงนี้ นะข้างหน้าผมให้ดูอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้ครับคู่นี้ สีสัน สวยสดงดงาม พวกนี้สั่งทำเพิ่งเสร็จยังไม่ได้ใส่นะฮะก็ไม่เขาเขียนเอาอะไรแวนโกะอะไรนี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูคู่ต่อมานะฮะ ให้ดูคู่นี้ คู่นี้ก็มีสั่งเขียนว่า Daeng guitar DAENG GUITAR Daeng guitar อันนี้คือ Starry Starry Night <laughs> ประมาณนั้น นะ เป็นรองเท้าคู่ค่อนข้างเล็กเพราะว่า อาจารย์ Daeng guitar เป็นคนผอม กระดูกเท้าผมเล็กแล้วก็แบน รองเท้าใส่แล้วมันก็จะเรียวๆเป็นอย่างนี้ ฮะ ลวดลายสวยงามนะครับ ทีนี้เอาละผมก็จะให้ดู นี่ดู3คู่นี้ไปแล้วนะครับคือเป็นรองเท้าสไตล์ แบบ ไมเคิลแองเจโลนี่ เห็นไหมเขามีรูปวาด สองข้างไม่เหมือนกัน อีกข้างนะฮะก็จะมีเขียนชื่อเอาไว้ แบบนี้ ดูกันเพลินๆนะครับ ก็ใครอยากได้ก็ไปสืบเสาะหากันเองนะฮะ คงแล้วก็ไม่ต้องติดต่อถามเลขาว่าอาจารย์แดงที่ไหน ต่อมาคู่นี้นี่ก็เป็นนี่คู่นี้น่าจะเป็นรองเท้าผู้หญิงนะคู่มันเล็กผมใส่ได้สบาย นะฮะ ดอกไม้ดูลายมันหวานแหววดี นะครับ คู่นี้น่าจะใส่ไปครั้งเดียวแล้วมั้งเนี่ย สีนี้ แบบวัยรุ่นวัยรุ่น <laughs> คนขายบอกอาจารย์ใส่แล้วอายุ72ปีอาจารย์จะเหลือ27ปีอ้าวเราก็เชื่อไปหน่อย อยากเชื่อมากเลย <laughs> เอาอันนี้ต้องหยิบมาทีเดียวพร้อมกัน2คู่เลย อันนี้มันเป็นฝาแฝดกัน แต่คนละสี มันจะเป็นผ้าใบก็ไม่ใช่อะไร <laughs> ไม่รู้มันเหมือนกันนะแต่ชอบสี ชอบแต่ว่าสีเพราะเดี๋ยวเวลาอาจารย์เอาไปใส่เนี่ยนะฮะผมก็จะใส่อย่างนี้ครับนี่ เดี๋ยววันไหนคู่นี้ เพิ่งถอยมายังไม่เดี๋ยวจะไปใส่อย่างนี้แล้วเวลาใส่มันก็คงวุ่นวายเนี่ยคงต้องจัดสรรหา กางเกงให้ดี ว่ามันก็ควรจะเป็นยังไง นะ พื้นก็เป็นแบบนี้ นะ อันนี้หาซื้อได้ตามร้านมีเยอะแยะนะ เป็นของในราคาย่อมเยาเยาวชนมากๆเลยนะครับ ใครๆทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะไปซื้อหามาใส่เดินเล่นกันได้ อันนี้ก็เท่ๆเจอทีเดียว ดีใจมากซื้อ2คู่เลยซื้อ2คู่แล้วเดี๋ยวก็มา สับข้างใส่กันใส่ คือ วิธีการแต่งตัวของแต่ละคนนี่คงไม่เหมือนกันนะครับเอาหมดไปแล้วครับตรงนี้ก็มาถึงไอ้คู่พวกนี้บ้างแล้วครับผม เอาเจ้าคู่แดงนี่มาก่อน อันนี้ก็รองเท้าผู้หญิงเหมือนกัน คนขายก็บอกมันมีอีกสีสีน้ำเงินขาวแต่มันหมดไปแล้วก็เลยซื้อได้คู่เดียว นะครับอันนี้ก็เป็นสีแดงทั้งพื้นข้างใน เอาไว้ใส่เดิน ถ่ายวิดีโอเดินเท่ๆนะครับ สีแดง ต่อมาก็คู่นี้นะครับ ให้ดู คู่นี้ต้องดูคู่กันเลยเพราะว่ามันมาพร้อมกันผมซื้อทีเดียวมันรุ่นเดียวกัน แต่คนละสี ราคาเท่ากัน ซื้อทีเดียวสองคู่ นะฮะ ที่ด้านข้างก็จะลักษณะอย่างนี้ หาซื้อไม่ยากก็ไปเดินดูกันเลยแล้วกันนะครับนี่อาจารย์ก็เลยมาให้ท่านดูเล่นๆว่า ผมชอบใส่รองเท้า อันนี้มันดีอย่างไม่มีผูกเชือก ใส่แรกๆก็ดูมันแปลกๆเพราะว่าเราคนแก่แล้ว แต่คุณนายท่านบอกกับเลขาเขาบอกว่าท่านครับท่านใส่ไปเถอะโคตรเท่เลย แล้วเรามันก็อยากเป็นเด็กอยู่แล้วพูดเล่นพูดเล่น72 ปีแล้วยังทำเท่เป็นรำวงย้อนยุคคู่สุดท้ายยังไม่สุดท้ายคู่นี้โอ้โหคู่เดียว ดีใจมาก ที่แรกตกใจว่าจะซื้อสองคู่เขาบอกไม่ต้องแล้วครับอาจารย์ คนขายเขารู้จักอาจารย์เขาบอกอาจารย์ไปหยิบไม้ข้างหนึ่งตอนโชว์เนี่ยมันโชว์ข้างนี้พอไปหยิบไม้ข้างมันเป็นแบบนี้เลยคิดว่าต้องซื้อสองคู่คู่เดียวกันแต่ทำสองสี ถูกใจมาก <laughs> คู่เดียวกันแต่มันทำเป็นสองสีเลยไม่ต้องซื้อสองคู่ ใส่คู่เดียวกันแต่สองข้างมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ สีสวยนะอันนี้สีมันสดสวยดี นะครับยี่ห้ออะไรคงเห็นกันแล้วไปพูดกันเองผมคงปรารภไม่ได้ ต่อมาคู่นี้เอา โอ้โหอันนี้เป็นรองเท้า ญี่ปุ่น ทีแรกไปยกมันหนักมากนี่กระดาษยังยัดอยู่ข้างในเลย นะพื้น เป็นแบบนี้โอ้ เบานะฮะคู่นี้เบา เป็นรองเท้าที่เบาใส่สบาย ก็เอาไว้ใส่ เดินเล่น ใส่ถ่ายคลิปวิดีโอ ประมาณนั้นนี่ ครับคู่นี้น้ำหนักเบาดี ซื้อทีแรกจับแล้วก็ ยกมาโอ๊ยมันเบาคนขายบอกมันทำด้วยอะไรอาจารย์จำไม่ได้ละ นะครับ ทีนี้มาดูคู่นี้โอ้โหอันนี้ จอมราชันหายากมากอันนี้ มันกึ่งผ้าใบหรือกึ่งหนังก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้มันหายากจริงสีอย่างนี้ นะ เป็นลายดอกไม้ โครงสร้างมันคู่นี้มันเป็นรองเท้าผู้หญิงนะฮะเป็นของผู้หญิงคู่ใหญ่ ผมเลยใส่ได้ของผู้ชายไม่มี ก็คนขายเขาบอกอย่างนั้นนะจริงเท็จยังไงไม่ทราบก็ซื้อมาใส่ มันเป็นลาย ดอกไม้เขาวาดสวย นะฮะ ประมาณอย่างนี้ นะครับ เอาละครับเดี๋ยวก็ให้ดูอีก2คู่สุดท้ายก็ดูกันเล่น มาคู่นี้ อ้าวเป็น สีส้ม นะครับ เท่มาก อันนี้หนักนะคู่นี้ค่อนข้างจะหนัก พื้นก็ ประมาณนี้ คือก็ใส่เอาไว้ถ่ายคลิปเดินเล่น นะฮะ เขาก็ผูกเชือกสไตล์ผูกมาแบบนี้เราก็ผูกไม่เป็นเขาผูกมาไงก็ใส่แบบนั้น สีส้มสลับขาวอันนี้เจตนาซื้อเขาสองคู่แต่เขาบอกเขามีสีเดียวเขาไม่ได้ทำทรงนี้แต่สีอื่นทำสีส้มขาว อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกคู่หนึ่ง สำหรับคู่ต่อไปนี่เป็นรองเท้าเอาไว้ใส่เดินเล่น นะ รองเท้าอย่างนี้ถ้าจำไม่ผิดซื้อมาน่าจะนี่เป็นคู่ที่11แล้วมั้งราคามันไม่แพง นะคู่นี้ไม่ได้ใส่ เบาเบาสบายสบาย เอาไปใส่ไปเดินเล่นสวนลุม นะเพราะบ้านขับรถมาสวนลุมกทมเนี่ยมันแป๊บเดียวเอง ดังนั้นก็เวลาไปเดินเล่นสวนเวลาอาจารย์แดงไปเดินเล่นสวนลุมคือผมไม่ชอบวิ่งผมชอบเดินออกกำลังกาย ไปเดินทีไรก็จะต้องเจอไอ้ตัวนั้นเกือบทุกครั้งเลยไอ้ตัวที่วิ่งไล่จับ ไอ้ตัวนั้นที่คุณเห็นน่ะเขาเรียกตัวเงินตัวทองเจอแล้วโชคดีนะ วันนั้นไปนั่งมันโผล่มาเนี่ย ครับ นะครับเอาละครับก็ให้ดูรองเท้าเอาไว้แล้วก็ แถมให้ดูอันหนึ่ง นี่เป็น guitar ที่หายากมากนะ มีเงินก็อาจจะไม่ได้ซื้อหรอก เพราะว่าไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน ผมได้มาเนี่ยก็โชคดี นี่คือ ESP Screaming Skull เป็น guitar ที่นัก guitar บนโลกได้ใฝ่ฝันอยากจะได้กันบนโลกนี้มีไม่รู้ว่ามันถึง50ตัวเปล่า ไม่รู้มีกี่ตัวอาจจะไม่ถึง50ตัวผมก็ไม่ทราบ นะ ผีกัดได้นะเนี่ยนี่ <laughs> มีตรงนี้ด้วยเห็นไหมเนี่ย เอามือใส่ให้มันกัดได้เลย นะเท่มาก ESP Screaming Skull สำหรับคนที่เล่น guitar ย่อมรู้ดี guitar ตัวนี้ ขอจับถ่ายรูปเท่ๆนะ เอาละครับท่านผู้เจริญครับ ก็คุยกันมาพอสมควร นะฮะก็หวังว่า คงได้เห็นรองเท้าของลุงแดงหรืออาจารย์ Daeng guitar ไปแล้วว่า เป็นแบบอย่างนี้ เอามาให้ดูกัน รองเท้าเหล่านี้หาซื้อไม่ยากและราคามันก็ย่อมเยาเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเจออีกผมก็จะซื้ออีก ซื้อไปเรื่อยเก็บสะสมเอาไว้รองเท้าหนังเนี่ยเยอะมากเลยเคยเอาไป ถ่ายให้ดูครั้งหนึ่งแล้วเมื่อประมาณสัก5 6 6 7 ปีมาแล้วมั้ง นะรองเท้าหนัง แต่ละคู่ก็ เป็นรองเท้าที่หายากนะครับสำหรับวันนี้ก็คือ ให้ดูให้เกิดความเข้าใจว่านี่เป็นการเอารองเท้ามาให้ดูว่าลุงแดงใช้รองเท้าแบบนี้ ลูกหลานแฟนคลับคงเห็นแล้วก็ นะคงเข้าใจกันแล้วก็อยากบอกว่าความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพราะทุกคนเราเกิดมาเนี่ย เรามีปัญญาต่างกัน ผมจบกิจแล้วก็คือการคำว่าจบกิจเนี่ยคือไม่มีกิจที่จะต้องทำมาหากินต่อไป เหลือกิจอยู่อย่างเดียวคำว่ากิจที่จะต้องทำคือพูดธรรมะเพื่อฉุดช่วยคนหรือสัตว์ขนสัตว์ให้เข้านิพพานให้มากสุดในชาตินี้ดังนั้นผมมีความเชื่อผมว่าจะมีคนไทย 17,000 คนบรรลุอรหันต์ในชีวิตในชาตินี้แล้วก็มีต่างชาติอีกประมาณ 70,000 องค์บรรลุอรหันต์เพราะเขาสามารถฟังธรรมะภาษาอังกฤษของผมได้ ลุงแดงฝากไว้เรื่องหนึ่งนะลูกนะลูกหลานนะ ที่เอาคลิปไปตัดต่อลงใน ดุกดิก TikTok อะไรเนี่ย ก็ทำกันแล้วกันแล้วกันไปนะบอกว่าเยอะแล้วแต่ว่าบางที ถ้าใครฟังภาษาอังกฤษออกผมพูดธรรมะภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างดี มีสำนวนมีอะไรดีๆที่ฟังแล้วเข้าใจง่ายถ้าใครฟังเข้าใจได้ดีก็ ควรน่าจะเอาสิ่งที่เป็นสาระภาษาอังกฤษไปลงบ้างก็ดี นะฮะเพราะว่าทุกครั้งที่ผมพูดธรรมะออกนอกสถานที่ผมก็ต้องพูดธรรมะเป็นภาษาอังกฤษอยู่เสมอ ซึ่งบอกลุงแดงบอกเลยบอกรู้เลยว่ามันยากมากนะ การพูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันมโนสาเล่ไปไหนมาสามวาสองศอกเนี่ย ผมไม่คุยหรอกเพราะว่าผมไม่รู้จะคุยไปทำไมผมก็ใช้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว แต่การพูดธรรมะเนี่ยมันเข้าใจยากและอธิบายมาก หรือแม้กระทั่งสอนดนตรีเนี่ย ผมสอนเป็นภาษาอังกฤษสอนได้ทั้ง harmony ทฤษฎีดนตรีและการเล่น guitar แล้วก็รับจ้างแปลเอกสารเกี่ยวกับดนตรีเป็นภาษาอังกฤษด้วยผมบอกเลยพูดแล้ว คุณอาจจะไม่ชอบที่หน้าผมผมเป็นนัก guitar ฝีมือฉกาจนะครับผมเป็นนัก guitar ฝีมือฉกาจแล้วเก่งด้วย บอกเลย นะผมอัดเสียงทำเพลงเขียนสกอร์ทำอะไรเกี่ยวกับเพลงมาเยอะแยะมากมายแล้วเมื่อ40 ปีที่แล้วทำมาเยอะคนในวงการในสังคมคงรู้จักผมดี พูดแล้วก็ อย่าอคติกันอย่าโกรธเกลียดกันความจริงคือความจริงผมเป็นนักเขียนหนังสือที่โด่งดังเมื่อ40 ปีที่แล้ว นะเขียนหนังสือดนตรีเยอะแยะมากมายมีผลงานมากมายไม่ใช่ไม่รู้อะไรดังนั้น เรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยบอกว่าผมไม่ใช่เก่งภาษาอังกฤษแต่ผมพูดได้และสามารถทำรายได้จากการพูดภาษาอังกฤษได้ด้วย ก็ฝากให้ว่าไปฝึกภาษาอังกฤษให้ดีๆนะลูกหลานนะวันจะได้ มีฐานะการเงินที่ดีขึ้น ที่บอกว่าหากใครฟังธรรมะภาษาอังกฤษออกบ้างรู้ว่าสำนวนผมพูดตรงไหนภาษาอังกฤษดีๆเนี่ย หากท่านเอาไปลงสัก 2-3 นาทีเผื่อต่างชาติมาดูแล้วคนไทยฟังอาจจะได้ สำนวนการพูดอังกฤษอย่างผมบอกว่า the true Rama the true Rama the true Rama in Buddhism is not possible to teach it other because there is nothing to teach แปลเป็นไทยว่า ธรรมะในพุทธศาสนา มันสอนกันไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะสอน The true Rama in Buddhism is not possible to teach other because there is nothing to teach. This is the reason that I have to borrow the fictional language to create content and story to talk to you first and about the various idea or thought process. ลองไปดูเอาว่าผมพูดเลยไป ฮะ ว่าลองผมพูดแล้วไปกดให้ Google มันแปลด้วยผมพูดว่าอะไร นะผมพูดในสิ่งที่เป็นสาระมีประโยชน์เพื่อให้ต่างชาติฟังและเกิดความเข้าใจเอาละครับสำหรับคลิปนี้ ก็อาจารย์ก็ ให้ดูรองเท้าสวยๆนะฮะดูแล้วก็เพลินๆเจริญใจครับขอให้ทุกคนที่รับชมคลิปนี้จงอยู่อย่างมีปัญญานะครับ อยู่อย่างไม่เจ็บไม่จนและมีปัญญาเข้านิพพานในชาตินี้เถิดนิพพานังพลังสุขังด้วยความรักและเมตตานะครับกราบหนึ่งกราบสองกราบสาม